สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้พบกับผมครับมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมของนักเรียนนักศึกษากันอยู่นะครับ ซึ่งช่วงปิดเทอมนี้ก็เป็นวันหยุดระยะยาวนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะกำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะกำลังเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจกันอยู่นะครับ นอกจากการท่องเที่ยวเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะครับ วันนี้ผมมีแนะนำนะครับการท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ให้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ยังให้การเรียนรู้สัมผัสประสบการณ์อันแปลกใหม่นะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะยังให้แรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ไปท่องเที่ยวที่นั่นนะครับท่องเที่ยวที่นั่นนะครับ ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาด้วยนะครับ สถานที่ที่ผมจะขอพูดถึงวันนี้นะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะขอพูดถึงว่านะครับพิพิธภัณฑ์นะครับมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็มีประเภทอะไรบ้างนะครับ หลักๆ แล้วก็มีบุคคลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังพิพิธภัณฑ์ แล้วก็รวมไปถึงข้อควรปฏิบัตินะครับ หรือว่ากฎกติกามารยาทในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ว่าเวลาที่เราไปเยี่ยมชมแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะมีหลักปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพูดถึงคำว่าพิพิธภัณฑ์กันก่อนนะครับคำว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า museum museum นะครับ ซึ่งก็หมายถึงตึกอาคารนะครับ หรือสถานที่ หรืออาจจะเป็นสถาบันองค์กรหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่เก็บรักษาแล้วก็จัดแสดงสิ่งที่เขารวบรวมหรือว่าสะสมเอาไว้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็จะเป็นวัตถุสิ่งของนะครับ ที่มีคุณค่ามีความสำคัญ มีคุณค่ามีความสำคัญทางศิลปะ ทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ โดยวัตถุที่จัดแสดงหรือว่าชิ้นงานที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็นับว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่านะครับ ประเมินคุณค่าไม่ได้ของชาติเลยนะครับ ที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ให้กับประชาชนในชาตินะครับ รวมไปถึง นับว่าเป็นมรดกนะครับ ที่จะสืบทอดไปยังคนรุ่นหลังต่อๆไปด้วยนะครับ โดยทั่วไปนะครับ พิพิธภัณฑ์สาธารณะนะครับ ก็จะจัดแสดงวัตถุสิ่งของนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามารับชมมาเยี่ยมชมกันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการจัดแสดงแบบถาวรนะครับ แบบ permanent หรืออาจจะเป็นแบบชั่วคราวแบบ temporary นะครับ อาจจะมีการหมุนเวียนสิ่งที่มาจัดแสดงได้ด้วยนะครับ แบบนี้เรียกว่าแบบ temporary นะครับ โดยขนาดของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปตามสถานที่จัดแสดงนะครับ ถ้าเป็น ในเมืองใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่นะครับภัณฑ์ขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะสังเกตได้จากในเมืองหลวงในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับพิพิธภัณฑ์ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับตรงนี้พื้นที่จัดแสดงก็อาจจะมีขนาดเล็กลงนะครับไปตาม สถานที่ไปตามทำเลที่เขาจัดแสดงอยู่นะครับโดยจุดประสงค์ของการจัดแสดงนะครับก็ขึ้นอยู่กับวัตถุสิ่งของที่เขามาจัดแสดงนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับจุดประสงค์ของการจัดแสดงก็คือเป็นการเก็บรักษาหรือว่าเป็นการอนุรักษ์วัตถุสิ่งของนั้นเอาไว้นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า conservation conservation ก็คือการเก็บรักษาหรือว่าการอนุรักษ์เอาไว้นะครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งหลักๆนะครับก็คือเป็นการจัดเก็บรวบรวมเอกสารสำคัญนะครับที่เรียกว่า documentation นะครับก็เป็นการระบุข้อมูลประวัติความเป็นมาข้อมูลสำคัญต่างๆเกี่ยวกับวัตถุที่จะแสดงนั้นๆนะครับเพื่อให้กับนักวิจัยและก็ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาเฉพาะทางเนี่ยเขาได้มา ศึกษาค้นคว้ามาเรียนรู้ได้ใช้เป็นแหล่งอ้างอิงนะครับตลอดจนนะครับเก็บรักษาหรือว่าจัดแสดงไว้เพื่อให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามารับชมนะครับก็เพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับทั้งอดีตทั้งปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆหรือเป็นวัตถุสิ่งของที่เขานำมาจัดแสดงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูถึงที่มาของคำว่า museum นะครับคำว่า museum ในภาษาอังกฤษนั้นนะครับมีที่มาจากคำในภาษาลาตินนะครับคำว่า museion museon นะครับซึ่งก็หมายถึงสถานที่นะครับหรือว่าเป็นเทวสถานนะครับที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่เทพี Muses นะครับซึ่งเทพี Muse หรือว่า Muses เนี่ยนะครับเป็นเทพีแห่งศิลปศาสตร์นะครับตามปกรณัมกรีกหรือว่าเป็นเทวตำนานของกรีกนะครับที่ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Greek mythology นะครับดังนั้นนะครับ Museum เนี่ยจึงเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้แล้วก็สถานที่แห่งศิลปศาสตร์ตามความเชื่อของตามรากศัพท์ของลาตินด้วยนะครับชาวกรีกนะครับเขาก็เชื่อว่าเทพี Muses เนี่ยนะครับเป็นเทพีที่ ปกปักพิทักษ์รักษาศิลปศาสตร์แขนงต่างๆนะครับเช่นบทกวีดนตรีการฟ้อนรำประวัติศาสตร์แล้วก็ดาราศาสตร์นะครับ เขามีความเชื่อว่าเทพี Muses เนี่ยเป็นเทพีที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปศาสตร์นะครับแล้วก็ยังเป็นเทพีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานในแขนงต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าในคำว่า museum museum ที่แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีคำว่า muse M-U-S-E นะ muse ซึ่งก็คือเทพีใช่ไหมครับเทพี muse หรือว่าเทพี muses เนี่ยนะครับรวมอยู่ในคำว่า museum ด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับคำว่า ปัจจุบันนะครับคำว่า muse เนี่ยก็มีความหมายนะครับหมายถึงบุคคล นะครับอาจจะเป็นคนก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับในการสร้างสรรค์บทประพันธ์ บทเพลงแล้วก็ศิลปะด้วยนะครับเช่นเราอาจจะบอกว่าคนเนี้ยคือ muse ของฉันนะครับเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจในการให้ฉันนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมาก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งต่างๆก็ได้รูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้บอกว่าอันเนี้ยเป็น muse ให้ฉันสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้แบบนี้นะครับนี่ก็คือคำว่า muse ในภาษาอังกฤษนะครับ คราวนี้มาดูประเภทของ museum กันบ้างนะครับ museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์นะครับก็มีมากมายหลายประเภทนะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่จัดแสดงนะครับอย่างเช่นนะครับพิพิธภัณฑ์ศิลปะ หรือว่า Art Museum นะครับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ หรือว่า History Museum นะครับคำว่า history ก็แปลว่าประวัติศาสตร์นะครับว่าประวัติศาสตร์นะครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ Science Museum นะครับคำว่า science ก็แปลว่าวิทยาศาสตร์นะครับหรืออย่างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า local history museum นะครับก็มาจากคำว่า local local แปลว่าท้องถิ่นหรือว่าในท้องที่นะครับ history ก็แปลว่าประวัติศาสตร์นะครับ local history museum ก็คือ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ children's museum นะครับคำว่า children ก็แปลว่าเด็กๆนะครับ children's museum ก็คือพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ ในที่นี้นะครับจะขอยกตัวอย่างพิพิธภัณฑ์ในกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อว่า National Portrait Gallery นะครับถ้าดูจากคำนะครับคำว่า national national ก็แปลว่าแห่งชาติหรือว่าของชาตินะครับ portrait portrait ก็เป็นรูปคนนะครับแล้วก็ gallery ก็คือเป็นหอศิลป์หรือว่า ห้องที่จัดแสดงศิลปะนะครับตรงนี้รวมกันเป็น National Portrait Gallery นะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ที่เน้นจัดแสดงรูปภาพประเภทคนนะครับภาพ portrait ในกรุงลอนดอนนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับก็จะเน้นจัดแสดงรูปภาพชาวอังกฤษที่เป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็มีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์ของอังกฤษนะครับโดยทั่วไปก็จะมีทั้งภาพถ่ายนะครับหรือว่า photographs นะครับมีภาพวาดสี ภาพวาดระบายสีที่เราเรียกกันว่า paintings นะครับแล้วก็ภาพวาดแบบ drawings รวมไปถึงประติมากรรมนะครับที่เราเรียกว่า sculpture ซึ่งคำว่า sculpture หรือประติมากรรมนะครับก็หมายรวมไปถึงทั้งรูปปั้นรูปแกะสลักประเภทต่างๆนะครับรูปหล่อต่างๆนะครับตัวอย่างผลงานนะครับก็อย่างเช่น ภาพวาดสีน้ำมัน เป็นภาพวิลเลียมเชคสเปียร์นะครับเชคสเปียร์นะครับภาพของ Queen Elizabeth ที่2นะครับแล้วก็ภาพของเซอร์ไอแซคนิวตันก็จะสังเกตได้ว่าก็เป็นรูปภาพคนหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นชาวอังกฤษ แล้วก็ บุคคลที่มีชื่อเสียง บุคคลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอังกฤษนะครับ ก็จะเก็บรวบรวมอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนี้นะครับที่มีชื่อว่า National Portrait Gallery นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับพิพิธภัณฑ์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษเช่นเดิมนะครับนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะครับที่มีชื่อว่า Natural History Museum นะครับเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับคำว่า natural natural ก็แปลว่าธรรมชาติ เกี่ยวกับธรรมชาติ หรือว่าทางธรรมชาตินะครับและคำว่า history ก็แปลว่าประวัติศาสตร์ museum ก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับรวมกันเป็นนะครับ Natural History Museum ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ทางประวัติศาสตร์ทางธรรมชาตินะครับในกรุงลอนดอน ก็เน้นจัดแสดงนะครับตัวอย่าง นะครับตัวอย่างหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับโลกแล้วก็สิ่งมีชีวิตนะครับหรือที่เรียกว่า Life and Earth Science Specimens นะครับก็จะมีทางสิ่งมีชีวิตนะครับเกี่ยวกับในโลกนี้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับในแขนงต่างๆเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับทางพฤกษศาสตร์ หรือว่า botany นะครับทางกีฏวิทยาหรือว่าทางแมลงเนี่ยเกี่ยวกับแมลงต่างๆนะครับ entomology หรือว่าทางสัตววิทยา zoology นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับที่เหมือนกับเป็นไฮไลท์ที่แบบตื่นตาตื่นใจของ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนี้เลยนะครับนั่นก็คือกระดูกไดโนเสาร์นะครับหรือว่า dinosaur skeletons นะครับสังเกตว่าคำว่าไดโนเสาร์นะครับภาษาอังกฤษก็ออกเสียงแตกต่างจากภาษาไทยเล็กน้อยนะครับเราก็จะอ่านว่า dinosaur dinosaur นะครับและคำว่า skeletons ก็คือหมายถึงโครงกระดูก นะครับซึ่งไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่ง ที่เป็นตัวอย่างนะครับที่เก็บรวบรวมโดยชาลส์ดาร์วินนะครับอย่างเช่นนกพิราบของชาลส์ดาร์วินนะครับซึ่งนกพิราบตัวนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาลส์ดาร์วินนะครับในแนวคิดในการทำงานของเขาเกี่ยวกับด้านวิวัฒนาการนะครับซึ่งตัวอย่างที่จะแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับนับว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเรียกได้ว่าคนที่ไปเข้าชมนะครับผู้เข้าชมก็จะได้ทั้งได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยในขณะเดียวกันนะครับ สำหรับบุคคลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังพิพิธภัณฑ์นะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยก็ตามนะครับก็ขอยกตัวอย่างบุคคลสำคัญนะครับบุคคลหนึ่งนะครับก็คือภัณฑารักษ์หรือว่า curator นะครับก็เป็นผู้ทำงานด้านจัดการบริหารพิพิธภัณฑ์นะครับบุคคลนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในวัตถุจัดแสดงที่นำมาจัดแสดงทั้งหมดเลยนะครับเขาต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการจัดแสดงวัตถุสิ่งของต่างๆแล้วยังต้องเป็นผู้ที่คัดเลือกวัตถุสิ่งของด้วยนะครับเขาจะต้องทำทะเบียนวัตถุต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตรวจสอบความเรียบร้อยความสมบูรณ์ของวัตถุสิ่งของที่จัดแสดงด้วยนะครับสมมุติว่าวัตถุสิ่งของเนี่ยมีการชำรุดเสียหายเล็กน้อยนะครับก็อาจจะต้อง ไปซ่อมแซมนะครับหรือว่าให้ผู้ดำเนินการผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดำเนินการซ่อมแซมด้วยนะครับ นอกจากภัณฑารักษ์หรือว่า curator แล้วนะครับ อีกบุคคลหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือนักออกแบบวัตถุจัดแสดง หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า exhibit designer นะครับ exhibit designer นะครับ ดูคำศัพท์กันก่อนนะครับคำว่า exhibit exhibit ก็แปลว่าสิ่งที่จัดแสดงนะครับอาจจะเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆ อาจจะเป็นงานศิลปะชิ้นงานศิลปะต่างๆ แล้วก็คำว่า designer ก็แปลว่านักออกแบบนะครับ รวมกันเป็น exhibit designer ก็คือนักออกแบบวัตถุจัดแสดงนะครับ ซึ่งจัดแสดงนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็เป็นผู้ออกแบบการจัดนิทรรศการนะครับทำงานร่วมกันกับภัณฑารักษ์อย่างใกล้ชิดนะครับ แน่นอนว่าวัตถุสิ่งของเนี่ยนะครับจะต้องมีการออกแบบว่าการจัดวางทำเลที่ตั้งของมันนะครับ จัดวางตำแหน่งจัดวางเรื่องแสงต่างๆ จะนำเสนอตามลำดับอย่างไร ให้ผู้เข้าชมเนี่ยดูแล้วรู้สึกน่าสนใจรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุจัดแสดงทั้งหมดนะครับ ได้ตามลำดับ ตามความเหมาะสมต่างๆนะครับ อีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุจัดแสดงนะครับ หรือที่เรียกว่า exhibit educator นะครับ exhibit ก็คือวัตถุจัดแสดงนะครับคำว่า educator ก็แปลว่าผู้ให้ความรู้นะครับ exhibit educator ก็คือผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุจัดแสดงนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นการให้ความรู้แก่ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของที่นำมาจัดแสดงต่างๆนะครับ รวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่มาของวัตถุนะครับ โดยทั่วไปก็อาจจะมีการให้ข้อมูลในรูปแบบของการจัดเป็นกลุ่มเป็นทัวร์ไกด์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า guided tour นะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับนั่งประจำบูธแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ นอกจากนี้นะครับก็จะมีการเผยแพร่ข้อมูลสำคัญนะครับทางเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในพิพิธภัณฑ์นะครับ คราวนี้มาถึงในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีข้อปฏิบัติในการเยี่ยมชมนะครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า museum etiquettes ซึ่งคำว่า etiquettes เนี่ยก็หมายรวมไปถึงมารยาทนะครับ หรือว่ากฎกติกาหลักปฏิบัติต่างๆ ข้อควรปฏิบัติ ข้อควรทำแล้วก็ข้อห้ามทำด้วยนะครับ อย่างแรกเลยข้อ1นะครับที่พบเจอบ่อยๆก็คือห้ามสัมผัสวัตถุจัดแสดงนะครับ สังเกตได้จากรูปภาพจากป้ายจากสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ หรือบางครั้งก็จะมีการเขียนข้อความระบุเอาไว้นะครับว่าง่ายๆนะครับ เขียนว่า don't touch don't touch ก็แปลว่าห้ามสัมผัสจับต้องนะครับ หรือว่า please don't touch หรือว่าถ้าเป็นศิลปะก็จะเขียนว่า please don't touch the art นะครับ ก็คือกรุณานะครับ งดจับสัมผัส ศิลปะชิ้นนั้นนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2นะครับอันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือห้ามถ่ายภาพ นะครับบางที่ก็คือห้ามถ่ายภาพเลยนะครับ no photos allowed หรือว่า no photography ห้ามถ่ายภาพใดๆเลยนะครับแต่ว่าบางที่เนี่ยอาจจะอนุญาตให้ถ่ายภาพได้แต่ว่างดใช้แฟลชนะครับก็จะระบุว่า no flash เพราะว่าบางครั้งการใช้แฟลชเนี่ยนะครับแสงแฟลชเนี่ยก็อาจจะไปทำให้วัตถุสิ่งของหรือว่ารูปภาพผลงานสิ่งของหรือว่ารูปภาพผลงานศิลปะนั้นเนี่ยเขาเสียหายชำรุดเสียหายได้นะครับ หรือว่าบางที่นะครับอันนี้ในยุคปัจจุบันเลยนะครับก็คือห้ามใช้ไม้เซลฟี่นะครับก็จะระบุว่า no selfie sticks นะครับเพราะว่าการใช้ไม้เซลฟี่เนี่ยนอกจากอาจจะเป็นอันตรายต่องานที่จัดแสดงนะครับก็อาจจะไปรบกวนสายตาของผู้เข้าชมคนอื่นๆด้วยนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกันได้ด้วยเช่นกันนะครับในข้อที่3นะครับห้ามข้ามเส้นห้ามข้ามเส้นก็จะมีข้อความระบุนะครับว่า don't cross the line หรืออาจจะระบุว่าเป็นสีเส้นอะไรด้วยนะครับเช่น don't cross the red line นะครับห้ามข้ามเส้นสีแดงนี้นะครับการเข้าชมนะครับศิลปะวัตถุสิ่งของในพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็จะมีระยะที่เหมาะสมอยู่นะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับจากการเข้าใกล้ งานศิลปะหรือว่าชิ้นงานจัดแสดงนั้นมากเกินไปนะครับข้อที่4นะครับอันนี้เป็นหลักปฏิบัติโดยทั่วไปนะครับปฏิบัติโดยทั่วไปนะครับก็คือห้ามส่งเสียงดังนะครับจะมีคำระบุว่า be quiet หรืออาจจะเป็น quiet please หรือว่า please keep quiet ตรงคำว่า quiet ก็คือแปลว่าเงียบๆนะครับในที่นี้ก็คือห้ามส่งเสียงดังนั่นเองนะครับหรือว่าบางที่นะครับอาจจะระบุเลยนะครับว่า don't take phone calls ห้ามคุยโทรศัพท์นะครับเพราะว่าอาจจะไปรบกวนผู้เข้าชมคนอื่นๆได้นะครับบางครั้งผู้เข้าชมเขาก็อาจจะอยากจะชื่นชมดื่มด่ำแล้วก็ ใช้สมาธิกับการชมผลงานต่างๆนะครับถ้าต้องการคุยโทรศัพท์เนี่ยอาจจะต้องไปคุยในบริเวณที่เป็นห้องโถงหรือว่าในส่วนที่เป็นล็อบบี้อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวอย่างของข้อปฏิบัตินะครับข้อ5นะครับห้ามกีดขวางวัตถุจัดแสดงหรือว่างานศิลปะนะครับในที่นี้ภาษาอังกฤษอาจจะมีการระบุว่า don't block the art หรือว่า don't crowd the artwork นะครับตัวนี้ก็คืออย่ากีดนะครับตัวนี้ก็คืออย่ากีดขวางหรือว่าอย่าไปแออัดอย่าไปชุมนุมกันใกล้กับงานศิลปะหรือว่างานจัดแสดงมากเกินไปนะครับแน่นอนว่าก็อาจจะไปบดบังทัศนียภาพของผู้เข้าชมคนอื่นนะครับหรือว่าการเข้าใกล้เนี่ยมากเกินไปก็อาจจะไปชนวัตถุสิ่งของได้รับความเสียหายได้นะครับ คุณผู้ฟังครับการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับก็นับว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะครับทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน แล้วก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางศิลปะ วัฒนธรรมประวัติศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้เข้าชมก็อาจจะยังได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากการชมเนี่ยในการคิดสร้างสรรค์เรื่องอื่นๆต่อไปได้อีกด้วยนะครับ สมดังกับที่มาของคำว่า museum ในภาษาอังกฤษนะครับที่มีคำว่า muse ที่แปลว่าบุคคลหรือว่าสิ่งที่สร้างบุคคลหรือว่าสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมมานะเติมใจก็ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ